กราบสวัสดีคนชาวราศีกุมค่ะ มาเจอเจอกับหมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยทาร์ลอตเลิฟนั่นเองนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนชาวราศีกุมหรือลัคนากุมนะคะ หรือคนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดูได้หมดเลย หมอไม่ได้อิงว่าจะเป็นแบบตะวันตกหรือแบบไทยนะคะ อันนี้ดูได้ทั้งตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมได้หมดเลยนะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าความรักของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียว อ่าอะไรที่มันเป็นพลังงาน บวกก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้ สร้างสรรค์ไว้ให้กับชีวิตของตัวเองนะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ติดลบก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอย่าไปจิตตกมากนะคะ ดูเพื่อความสนุกสนุกสนานเพลิดเพลินก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีกุมได้ดูแบบนี้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณได้เป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตให้กับคุณได้ต่อเนื่องได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีกุม เรามาดูความรักความสัมพันธ์ค่ะที่หมออ้อยได้เปิดไว้แล้วนะคะอ่าก็จะมีไพ่อ่าเด็กถือถ้วย The Hangman แล้วก็ไพ่ The Temperance นะคะ หมอขยายเด็กถ้วยมาเป็นเก้าไม้แล้วก็ขยาย Hangman เป็นหกเหรียญแล้วก็ ขยาย Temperance เป็นอ่า Two of Pentacles นะคะสองเหรียญนะคะความรักของคนชาวราศีกุมนะคะหมอเห็นว่าคุณกำลังจะบังเกิดได้เริ่มกับความรักใหม่ๆนะ เป็นรักครั้งใหม่รักใหม่ที่คุณกำลังคิดว่ามันเป็นความรักที่คุณ ยังอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะโยกย้ายอยากจะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในความรักใหม่ของคุณที่ดีขึ้นนะคุณก็มีการยับยั้งชั่งใจแล้วก็พินิจพิเคราะห์พอสมควรว่าความรักครั้งนี้ของคุณมันจะเป็นมาลักษณะไหนเป็นยังไง แต่หมอเห็นว่า The Temperance มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะแต่คุณก็ยังออยากจะ คล้ายๆกับว่าคุณมีพันธภาระผูกพันกับคนรักเก่าๆอยู่นะคุณยังไม่อยาก หมายความว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่อยากนะคือความหมายว่า The Hangman กับไพ่ Temperance นะหมอเห็นว่าคุณยังติดพันกับ เอ่อยังมีพันธภาระผูกพันกับคนรักเก่าๆนะสิ่งเก่าๆหรือ คนคุยเก่าหรือว่าแฟนเก่าหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณดิวด้วยนะมันยังมีข้อสัญญากันมีข้อตกลงกันหรือยังมีลูกด้วยกันหรืออาจจะมีพันธภาระอะไรสักอย่างร่วมกันนะคุณไม่สามารถที่จะวางได้นะแต่หมอว่าเห็นคุณจะเปลี่ยนแปลงได้นะคุณจะมีการ ทำอะไรเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีนะคะมันเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมันเป็นการที่ริเริ่มหรืออ่าอาจจะคิดมาดีแล้วตรึกตรองมาดีแล้วตกผลึกมาดีแล้วก็ได้นะคะชาวราศีกุมว่าความรักครั้งนี้ของคุณที่คุณกำลังเจอใหม่เป็นรักครั้งใหม่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะหมอเห็นไพ่เก้าไม้ที่มาขยายไพ่เด็กถือถ้วยนะคะคุณยังอยากจะเก็บกอดความรักครั้งใหม่ของคุณครั้งเนี้ย ให้มันไปแบบนี้ค่ะ หรือหมอเห็นว่าคนบางคนอาจจะเป็นคู่กรณีของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้นะ ให้คุณไปสลับพลังงานกันเองนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือต่างคนต่าง โดน ผิดหวังกับความรักครั้งเก่ามาแล้วนะ อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามของคุณก็ได้นะ ที่เขาผิดหวังกับความรักมาแล้วเขามาเจอคุณ หรือคุณเองนี่แหละที่เจ็บปวดกับความรักมา แล้วคุณก็มาเจอรักครั้งใหม่นะ หรือต่างคนต่างเจ็บปวดมาเจอกันมาพบกันมาสื่อสารความรักใหม่ๆดีๆร่วมกัน นะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ อาจจะเป็นคนที่มี คนที่มีตำหนินะ มาเจอมาเจอกันในช่วงเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจะได้มีการ การเปลี่ยนแปลงการรักใหม่เริ่มต้นใหม่นะ ทีนี้หมอเห็นไพ่ The Hangman ไพ่ The Hangman เป็นไพ่ของการที่วางสิ่งใดสิ่งหนึ่งยังไม่ได้ยังมีการคิดติดตรองกับ คนรักเก่าๆหรือพันธะภาระผูกพันข้อสัญญาอะไรเก่าๆที่คุณยังวางไม่ได้อะค่ะนะ คุณยังมี คู่บางคนบางกรณีอาจจะ มีผลประโยชน์ ที่จะช่วยเหลือกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเงินทองก็ได้ที่ช่วยเหลือกันอยู่ หรืออาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ยังมีการแบ่งสรรปันส่วนช่วยเหลือกันอยู่นั่นเองนะคะชาวราศีกุม ทีนี้หมอเห็นไพ่สองเหรียญมาขยายเป็นไพ่ The Temperance คุณมีการประคับประคองความรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะคือ ยังอยากจะให้อยู่แบบนี้ยังอยากที่จะเก็บกันและกันไว้แบบนี้นะคะยังไม่อยากที่จะตัดสินใจแบบเด็ดขาดคุณก็ยังมีการคลุมเครือยังไม่ชัดเจนกับรักครั้งใหม่ครั้งนี้ก็ได้นะชาวราศีกุม เหมือนคุณก็พินิจพิเคราะห์พิจารณาอยู่เหมือนกันว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปในทางไหน เป็นในรูปแบบใดแต่ถามว่าคุณรักไหมคุณรักแหละคุณชอบแหละแต่คุณพยายามที่จะ balance คนสองคนสองคนสองสิ่งหรือสองสิ่งสองอย่างเนี้ยไปในเวลาเดียวกันนะชาวราศีกุม นะที่หมอเห็นนะอันนี้คือความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกุมนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องการงาน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนแบบดีๆแบบนี้ให้ชาวราศีกุมได้ทราบได้รู้ทุกๆเดือนนะคะ อาจจะยาวไปถึงเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ได้นะชาวราศีกุม อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะหน้าจอ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะ ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ เข้ามาหรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานชาวราศีกุมค่ะการงานชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ ขอสอบถามการงานชาวราศีกุมค่ะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ หมอก็จะไม่ค่อยได้อัดคลิปถี่เท่าไหร่นะคะ ก็จะเว้นช่วงเป็นเดือนเลย บางทีก็อาจจะเกือบสองเดือนนะคะ อืม หมอไม่ใช่ว่าคนขยันนะ <laughs> หมอไม่ได้ขยันนะคะ หมอก็คือเอาเอาตามใจตัวเองแบบสบายๆนะ ไม่ได้แบบเร่งรีบนะคะ ไม่ได้เร่งรีบ ไม่ได้แบบ คือเอาแบบ ชิลๆแบบตัวเองสบายใจอ่ะ อ่า ถ้าสบายใจก็อัดนะ ถ้าไม่สบายใจหรือว่าไม่ใช่แบบไม่สบายใจแบบนั้นก็คือหมายความว่าเออถ้าหมอว่างหมอสะดวกก็ว่าจะอัดคลิปดีๆให้กับชาวราศีกุมดูแบบนี้ได้เรื่อยๆ แล้วก็ทุกราศีเลยนะคะ ก็จะมาอัดลงแบบนี้นะ อ่ะ การงานชาวราศีกุมนะคะ Five of Swords แล้วก็ Two of Wands แล้วก็ Seven of Wands อ่ะหมอขอขยายไพ่ของ Two of Wands ค่ะ คุณจะเดินทางไปไหนคะเนี่ย คุณจะมีการเดินทางนะคะชาวราศีกุม เดินทางเกี่ยวกับการงานการเงินของคุณนี่แหละที่คุณ plan ไว้ที่คุณตั้งวางแผนไว้นี่แหละ คุณจะมีความสำเร็จนะ เห็นไหมคะ หมอเห็นว่าคุณ เนี่ย Devil หมอเห็นว่าคุณเนี่ย กำลังที่จะมองจุดมุ่งหมายของคุณไป ข้างหน้านะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่ดีขึ้น นะ ทีนี้อาการที่คุณจะเดินทางไปในจุดหมายของคุณเนี่ยหมอเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะ ยาวนานแล้วก็ รู้สึกที่จะ ไกลพอสมควรแหละ แต่ แต่หมอคิดว่า The Devil เนี่ย หมอคิดว่าคุณ ทำได้นะ ชาวราศีกุม ที่หมอคิดว่าคุณทำได้เพราะอะไร Devil เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะหมายถึงไพ่ที่เสียเสมอไปนะคะ ถ้ามาเป็นขยายไพ่ของ Two of Wands สองไม้อะหมอเห็นว่า งานที่คุณทำอาจจะเป็นงานที่ อ่าถ้าหมอแนะนำก็จะเป็นงานที่อาจจะเป็นงานที่ถนัดของคุณ งานที่คุณทำคนเดียว หรืองานที่คุณทำแบบ คล้ายๆจะออกเป็นแนวสีเทาๆก็ได้นะคะ สีเทามันก็หมายความว่ามันได้หมดค่ะ สีเทาก็อาจจะ ลงหุ้นลงทุนแบบธุรกิจของตัวเองหรือว่าเป็นการ อะไรเขาเรียกอะ ได้หมดนะ อืม อาจจะเป็นพวก อะไรล่ะ พวกฟรีแลนซ์พวกอิสระ ที่คุณตั้งใจที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย คุณจะสำเร็จได้นะคะ ชาวราศีกุม นะหมอเห็น Five of Swords ด้วย แต่หมอไพ่บอกออกมาเตือนนะ การงานของชาวราศีกุมนี้ไพ่ออกมาเตือนว่าห้าดาบเนี่ย คือคุณทำอะไรคุณคุณต้องทำจริงจังนะคะ คุณจะทีเล่นทีจริงไม่ได้นะชาวราศีกุม เพราะไพ่ห้าดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการ เอาชนะ นะ เป็นการเอาชนะเป็นการถ้าคุณขี้เกียจคุณเกียจค้านหรือว่าคุณยอมแพ้ ต่อโชคชะตาหรือว่าคุณไม่สู้อะไรไงก็แล้วแต่นะคุณจะพลาดพลั้งกับงานได้นะ คุณจะ คุณจะไม่ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานได้นะชาวราศีกุม แต่ขอให้คุณสู้นะคะ ขอให้คุณสู้เพราะชาวราศีกุมหมอเชื่ออยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนขยันเป็นคนอดทน เป็นคนที่มุ่งมั่นหน้าที่การงานที่ดีตลอด นะ ไพ่ออกมาเตือนว่าให้คุณน่ะตั้งใจ ตั้งใจแล้วก็อดทนสุดๆนะคุณจะได้หน้าที่การงานที่ดีมีเป้าหมายแล้วก็มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้จริง นะ Seven of Wands ขอขยาย Seven of Wands นี่คืออะไร ขอขยายเจ็ดไม้คืออะไรคะเจ็ดไม้ เจ็ดไม้ออกมาบอกอะไรคะครูบาอาจารย์คะเจ็ดไม้ของการงานชาวราศีกุมและคณะกุม เจ็ดไม้ออกมาบอกของไพ่ King of Swords อ่ะ ราชา Knight of Swords King of Swords อัศวินถือดาบนะ อัศวินถือดาบนะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบเห็นไหมคะ ทีนี้หมอจะบอกเลยนะคะว่าชาวราศีกุมการงานของคุณนี่คุณจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณได้ดีมากเลยนะคะ Seven of Wands คุณมีความขยัน คุณมีความอดทน คุณมีความพยายาม คุณมีความมุ่งมั่นมานะ แบบสุดๆ คุณจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเลยนะชาวราศีกุม คุณพยายามมุ่งมั่นจริงๆกับชีวิตของคุณเนี่ย คุณอาจจะเคยล้มเคยพลาดท่ามาแล้ว หรือคุณอาจจะเคยเจ๊งเคยโดน retire หรืออะไรก็แล้วแต่นะ นับตั้งแต่มกราถึงกุมภาหกห้าเนี่ย หมอบอกเลยว่าคุณจะมีเป้าหมายที่สำเร็จ แต่คุณต้องอดทนมากๆ พยายามมากๆ คุณต้องมีการที่แบบ ไฟตัวเองให้สุดๆนะ เนี่ยหมอเห็นว่าไพ่ Seven of Wands คุณมีความอดทนอยู่แล้ว คุณมีความพยายามอยู่แล้วนะ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถชาวราศีกุม เห็นไหม Knight of Swords เนี่ย คุณพยายามบุก พยายามสู้ พยายามตะลุยกับงาน ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหน มีอุปสรรคแค่ไหน คุณก็จะลุยไปได้ คุณก็จะประสบผลสำเร็จได้นะ คุณ คุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคโชคชะตานะ ชาวราศีกุม นะ แต่ Devil นะมันมาขยายไพ่ของ Two of Wands นะ หมอบอกเลยว่า คุณอย่าประมาทนะ คุณอย่าประมาทกับชีวิต คุณอย่าประมาทกับหน้าที่การงานของคุณนะ ถ้าคุณพลาดท่าคุณประมาท คุณไม่เอาใจใส่ คุณจะ เสียผลประโยชน์ตัวนี้ได้ หมายถึงว่าคุณจะล้มเกี่ยวกับการงานของคุณได้นะชาวราศีกุม อืม แต่หมอเห็นไพ่ The Devil มาขยายสองไม้เนี่ย คุณอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของ อาจจะเดินทางไปหาคนรักก็ได้ อ่า อาจจะไปหากับเรื่องการงานก็ได้ แต่หมอบอกอันนี้เปิดไพ่เรื่องการงานใช่ไหม คุณอาจจะไปใส่ใจเกี่ยวกับ อืม เรื่องของการงานนั่นแหละนะแต่คุณอาจจะไปแบบ ไปเที่ยวไปอยู่ไปกินให้สิ่งสิ่งนั้นซะมากกว่าหรือเปล่า นะคุณอย่าประมาทนะชาวราศีกุมหมอเห็นไพ่เดวิลขึ้นนะให้คุณระวังตัวก็แล้วกันนะ แต่หมอว่าเห็นเห็นถึงความพยายามของคุณแล้วก็เนี่ยเห็นไหม Knight of Swords เห็นถึงความพยายามของคุณเห็นถึงความมุ่งมั่นมานะอดทนของคุณนะคุณจะ ประสบผลสำเร็จได้นะ ให้คุณรับรู้เลยนะชาวราศีกุมนะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะหมอเชื่อว่าชาวราศีกุมและคณะกุมเป็นคนเก่งมีความสามารถมีความอดทนมีความมุมานะพยายามตั้งใจสุดๆคุณจะได้รับผลสำเร็จแน่นอนชาวราศีกุมคะ อย่าให้คุณประมาทนะไพ่เตือนแล้วนะอย่าให้คุณประมาทนะคะทำอะไรทำด้วยความจริงจังจริงใจนะอย่าทีเล่นทีจริงนะคะชาวราศีกุม อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินบ้างการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะการเงิน การเงินชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์ขอถามเรื่องการเงินชาวราศีกุมมกราถึงกุมภาหกห้าปีนี้หน่อยนะคะ การเงินชาวราศีกุมและคณะกุมเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว King of Pentacles ห้าเหรียญ The Death อ่ะขอขยายไพ่ห้าเหรียญหน่อยคืออะไรคะห้าเหรียญ ห้าเหรียญออกมาบอกอะไรเอ่ย The Tower ขอขยายไพ่ The Death อีกใบค่ะไพ่ The Death ของชาวราศีกุมและคณะกุมเรื่องการเงินค่ะครูบาอาจารย์คะ การเงินชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะ The Death ขอขยาย The Death สองใบคืออะไรคะ The Death ค่ะ Strength Six of Pentacles ว้าวขยายออกมาดีแล้วเนี่ย โอเค ชาวราศีกุมคะการเงินของคุณนะคะหมอเห็นว่า King of Pentacles เนี่ย คุณราศีกุมบางคนมีเงินเก็บนะ มีเงินเก็บมีเงินที่ อยู่ในคลังของคุณอยู่ในบัญชีของคุณอยู่ใน ส่วนตัวของคุณเนี่ยเยอะอยู่นะหมอเห็นว่าคุณมีแหละ คุณมีพอหมุนคุณมีพอใช้พอจ่ายแหละแต่ให้คุณระวังห้าเหรียญแล้วก็มาขยาย The Tower นะเงินของคุณอาจจะไปแบบ แบบฉุกละหุดอะ ไปแบบคุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบว่าเออคุณ ตกใจอะเป็นการเงินที่แบบ ไปไวมาไวอะไรก็แล้วแต่นะหมอเห็นห้าเหรียญเนี่ย คุณจะประสบความ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณยังไม่พอใช้นะ ให้คุณระวังให้ดีนะชาวราศีกุมการเงินของคุณคุณอาจจะมีแหละตอนนี้คุณอาจจะพอใช้พอจ่ายคุณอาจจะหมุนได้คล่องตัว นะให้คุณระวังห้าเหรียญเนี่ยมันออกมาบอกถึงความขัดสนความ เนี่ย The Tower มันมันเงินคุณจะต้องออกไวๆเนี่ยนะชาวราศีกุมคุณจะมีเรื่องการเงินออกอะไรสักอย่างเนี่ยนะ The Tower เนี่ย ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุก็ได้นะอาจจะได้ซ่อมรถซ่อมลาหรืออาจจะได้มี เรื่องสุขภาพก็ได้นะชาวราศีกุม ให้คุณไปเช็คร่างกายด้วยนะคะไพ่ออกมาเตือนแล้วนะชาวราศีกุมคุณจะหมดตังค์นะเนี่ยคุณจะมี เงินต้องออกไปเนี่ย ในช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยคุณจะต้องมีเงินต้องออกไปเนี่ยทำให้คุณได้ ไม่พอนะมีการขัดสนเรื่องการเงินอยู่นะ เนี่ยไพ่ The Death อะ แต่มันเป็นการโชคดีที่คุณมาดูไพ่กับหมอวันนี้คลิปนี้ นะชาวราศีกุมบางคน พอถึงเห็นสภาวะการเงินของคุณที่มันไม่คล่องตัวแล้วนะ Strength กับไพ่ของ Six of Pentacles เนี่ยคุณอาจจะแบ่งจ่ายไปให้กับ ลูกๆหลานๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องหรือใครที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ย คุณให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวได้นะ คุณมีการ ยับยั้งชั่งใจคุณมีการพินิจพิเคราะห์พิจารณาคุณมีการ คือจัดแจงเงินดีอะจัดการเงินดีอะ อะไรที่คุณไม่ควรจ่ายคุณก็ไม่จ่ายอะไรที่ควรใช้คุณก็ไม่ควรใช้นะอ่ะคือคุณจะจัดการจัดแจงการเงินได้ดีอะ Strength เนี่ย เห็นไหม Strength คุณมีการจัดแจงจัดการเงินได้ดีนะ คุณมีความ เขาเรียกอะไรมีมีการวางแผนการเงินที่ดี นะ วางแผนการเงินที่ดี บัญชีหนึ่งบัญชีสองบัญชีสาม บัญชีนี้จะอยู่จะกิน บัญชีนี้จะเก็บจะใช้จะสะสม บัญชีนี้อ่าจะค่าลูกค่าเรียน ค่าจิปาถะ บัญชีนี้ค่า ฉุกเฉินอะไรเงี้ยคุณจะแบ่งสรรปันส่วนเป็นสัดเป็นส่วนได้ชาวราศีกุม เนี่ย คุณจะให้ความช่วยเหลือกับ บริวารกับลูกน้องกับ พ่อแม่พี่น้องกับลูกกับหลานก็ได้เนี่ยนะคุณจะมีการจัดแจงที่ดี เนี่ย The Death เนี่ย มันจะมีสัญญาณบอกว่าเหมือนคุณจะมีค่าใช้จ่ายที่มัน จะต้องจ่ายไวๆเนี่ยนะแต่คุณมีการจัดแจงจัดการที่ดีอ่าชาวราศีกุมผ่านไปได้นะ เรื่องการเงินหมอสรุปว่ามันก็ยังจะมี เรื่องดีๆของคุณแหละถ้าคุณเป็นคนที่จัดการจัดแจงได้เป็นคนที่มีการ วางแผนที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยคุณจะผ่านไปได้นะคะชาวราศีกุมคะคุณจะผ่านไปได้นะคะ อะไรที่มันเป็นเรื่องของ อ่า The Tower เนี่ยมันเป็นมันจะต้อง มีเรื่องอยู่แล้วให้คุณ วางแผนล่วงหน้าไว้นะให้คุณไป เอ่อเป็นการไล่นำทางชีวิตให้กับตัวเองได้นะการเงินออกมาเตือนแล้วนะชาวราศีกุมนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภชาวราศีกุมจะมีบ้างไหมคะ ขอดูเรื่องของโชคลาภชาวราศีกุมค่ะ โชคลาภชาวราศีกุมจะมีไหมคะ ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีบ้างไหมคะ โชคลาภ ว้าว Ten of Cups Ace of Cups แล้วก็ Five of Wands อืม ขอขยายไพ่ของ Five of Wands ห้าไม้อะ ห้าคทาค่ะ ห้าคทาออกมาบอกอะไรคะ ห้าคทาออกมาบอกอะไรคะครูบาอาจารย์คะ อุ้ย ขอขยายห้าคทาค่ะ โชคลาภการ โชคลาภของชาวราศีกุมค่ะ ห้าคทาคืออะไรคะ Page of Pentacles นะคะ ก็คือ หนึ่งเหรียญ นะคะ เอ่อ โชคลาภชาวราศีกุมหมอเห็นว่า คุณจะมีมากับ บ้านเลขที่นะ บ้านเลขที่ อ่า แล้วก็ในความฝันของคุณน่ะ ในความฝันในเวลากลางคืนนะ คุณมีลางมีเซนส์ที่ ที่แม่นนะ ช่วงมกรากุมภาเนี่ย คุณ ถ้าคุณฝันดี คุณฝันเกี่ยวกับ จิตวิทยาเกี่ยวกับเซนส์ของคุณที่อยู่ในความฝันเนี่ย มันจะมีอยู่ในนั้นนะคะ โชคลาภคุณนะ คุณลองเสี่ยงดูนะ มันจะมีโชคมีลาภอยู่ อืม ในความฝันในเวลากลางคืนน่ะนะ เนี่ยถ้วยตั้งเต็มเลย มีทั้งตะแคง มีทั้งอันเนี้ยเต็มเลยนะ คุณจะได้ จะมีโชค นะคะ คุณจะได้รับโชคนะคะ แต่ขอให้คุณ ดูให้ละเอียดนะ ดูให้ละเอียดให้ถี่ถ้วนแล้วกันนะคะ คุณจะได้รับโชคอยู่นะ Page of Pentacles เนี่ย คุณจะมีโชคอยู่นะคะ ชาวราศีกุม นะ บ้านเลขที่ก็ได้นะคะ โอเค อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับหมออ้อยด้วยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับหมออ้อยได้นะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็อย่าลืมแอดไลน์เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีกุมคะสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หมออ้อยก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย